สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหา Toyota Camry นะคะ ราคาถูกนะคะ คุณภาพเกรด A แนะนำที่นี่เลย ลูกค้านะคะที่มองหาตัวรถนะคะ เลขไมล์น้อย คันนี้ก็เลขไมล์น้อยเช่นเดียวกันนะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าจะซื้อเป็นเงินสดนะคะ คันนี้จะยังไม่ได้รวมในส่วนของ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้นะคะ โฉมเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในคันนี้กันค่ะ ในส่วนของด้านนอกนะคะ คันนี้เป็นตัวไฟของ Multi Reflector นะคะ มีลูกแก้วอยู่ในไฟด้วยนะคะ คันนี้ โครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียม โลโก้ของ Toyota โครเมียมตรงกลางเลยมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดมาให้กับลูกค้าคาดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกัน คันนี้ป้ายทะเบียน สองขอไข่ดอเด็ก เจ็ดสามสองสอง นะคะ มีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันเลยสำหรับคันนี้นะ รอบคันคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กของ Toyota เลยนะ ตัวยางนะคะ คันนี้เป็นยางมิชลินนะ เป็นยางใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะคะ พร้อมกับโลโก้คาดตรงรถนะคะ เป็น Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู ด้วย คันนี้นะคะ สีกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้ามันแตกก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ รอบคันของคันนี้นะคาดเป็นทรงรอบกระจกเลยนะ พร้อมกับตัวกระจกรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆของตัวรถนะคะ โลโก้ของ Toyota เลยนะ ที่จับเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียม คาดด้วยโครเมียม แล้วก็ด้านบนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รอบคันของคันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ กระจกเดิมๆเลย ยางใหม่เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางมิชลินทั้งหมดเลยนะรอบคันของคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ลูกค้าด้วยเลย ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ ถือว่าเท่มากๆนะคะ พร้อมกับตัวที่คาดตรงไฟนะคะ เป็นโครเมียมทั้งเส้นเลยสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมโลโก้ของ Camry ติดมาให้กับลูกค้าเลยนะ ตรงกลางนะคะ จะเป็น Toyota เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ สำหรับคันนี้นะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังไม่ติดจองนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่กำลังสนใจดูคลิปนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาสอบถามเอิญได้เลยนะ เพราะว่าตัวรถเข้ามาแป๊บเดียวก็ติดจองแล้วนะคะ ยางใหม่ๆเลยนะคะ มิชลิน กระจกเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆอย่างแน่นอน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็โลโก้ Toyota วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ คันนี้นะคะ ติดมาให้ลูกค้าทั้งสองฝั่งเลยนะ พาชมในส่วนของด้านในของคันนี้กันค่ะ ด้านในคันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจเลย โครงสร้างของตัวประตูนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยงัดแงะหรือว่าน็อตหลวมอย่างแน่นอน คันนี้นะคะ เป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ แล้วก็ คันนี้เป็นออยออโต้นะคะ อันนี้เป็นออโต้ทั้งคันเลยนะ มีปุ่มปลดล็อกล็อกรถในรถให้เลยนะคะ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ปรับ ไฟฟ้าได้เลย ที่จับด้านในจะเป็นโครเมียมนะคะ มีพื้นที่เก็บของให้วางขวดน้ำได้เลยนะ ในส่วนของ คันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะ คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ คันนี้มีโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นโตโยต้าเลย รอบคันคันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นเบาะหนัง พร้อมตะเข็บได้นะคะ สีดำ คันนี้จะมีเป็นในส่วนของนาฬิกาออโต้อยู่ด้านบน แล้วก็จะเป็นช่องแอร์สี่เหลี่ยมทั้งสี่ตัวในรถเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้จะเสริมช่องแอร์ด้านหลังที่เบาะนั่งมาให้ลูกค้าอีกสองตัวนะคะ เท่ากับว่ารถคันนี้นะคะ ได้แอร์ทั้งหมด หกตัวเลย วิทยุคันนี้นะคะ เป็นวิทยุเดิมๆเลยนะ เป็นระบบแบบกดนะคะ แล้วก็มีสัญญาณเกี่ยวกับตัวรีโมทกับตัวรถให้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นระบบเปิดวิทยุหมุนนะ แล้วก็ช่องแอร์เพิ่มแอร์ลดแอร์ก็มีพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ เป็นขั้นบันไดนะคะ คันนี้จะไม่มีถุงหุ้มมาให้ลูกค้านะ แต่ว่าก็ถือว่าโฉมเดิมๆคือสวยอยู่แล้ว มีช่องเกี่ยวกับสายเสียบสาย ยู เอส บี ให้กับลูกค้าเลย แล้วก็ช่องเขี่ยบุหรี่ให้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานก็ ปิดไว้ได้เลย แคมรี่จะดีอย่างหนึ่งตรงที่เขาจะมีที่วางแก้วมาให้ แล้วก็ถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็ปิด เขาเหมือนกับว่าเขาจะซ่อนไว้ให้ ถือว่า ดีมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มีที่พิงไหล่ให้นะคะ คันนี้ที่พิงไหล่ก็จะเป็นสีเบจเหมือนกันเลย ถ้าลูกค้าจะปรับเลื่อนได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ มีที่เก็บของด้านล่างให้ด้วยนะคะ ด้านในที่เก็บของถือว่ากว้างขวางมากๆเลยสำหรับ แคมรี่ตัวนี้นะ คันนี้มีไฟส่องแผนที่มาให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ ไฟติดทุกดวง เปิดพร้อมกันปิดพร้อมกัน มีหลายโหมดเลยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะ แล้วก็จะมีช่องเก็บแว่นตาให้กับลูกค้าด้วย ถ้าเกิดลูกค้าไม่ใช้งานก็ปิดได้ สติกเกอร์คันนี้ถือว่ายังติดครบมาให้เลยนะคะ จะมีในส่วนของตัวกระจก คันนี้จะเป็นกระจกแล้วก็เปิดไฟปิดไฟอัตโนมัติเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าในรถ มีทั้งสองฝั่งนะคะ ในส่วนของคนขับก็มีเช่นเดียวกันนะสำหรับหน้าปัดคันนี้นะคะ เป็นดิจิตอล มาพร้อมกับตัวหน้าปัดเดิมๆเลยนะ ตัวนี้ พร้อมกับถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูรถอยู่เขาก็จะแจ้งเตือนไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปิด หน้าจอก็จะดับไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือปกตินะ ด้านในก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายเลย แล้วก็มีปุ่มกันลื่นมาให้ คันนี้เป็น push start นะคะ ถ้าเกิดว่ากุญแจอยู่ใกล้เราก็กดเปิดอัตโนมัติได้เลย มี บี เอส เอ็ม ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว P มีโหมดฟังก์ชันถือว่าครบครันมากๆนะคะ ในส่วนของคอนโซลตัวนี้นะคะ จะเป็นลายไม้ตัดสีเทาแล้วก็ตัดสีดำนะคะ จะมีคาดตรงกลางมาให้นะคะ จะเป็นลายไม้ ตัดสีดำแล้วก็ตัดสีเบจเลย ในส่วนของช่องเก็บของคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆนะคะ คันนี้นะคะ การันตีนะคะว่าตัวรถนะคะ เป็นรถมือเดียวอย่างแน่นอน ลูกค้าออกกับเราไปนะคะ เช็คศูนย์ได้ทุกคันเลยนะ เป็นเบาะพับไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าด้วย ถือว่าดีมากๆเลย คันนี้เป็นเบาะหนังเลยนะคะ เบาะหนัง สีเบจเดิมๆเลยนะคะ ภายในคันนี้ถือว่าใหม่กิ๊บมากๆ ลูกค้าได้ปี สองพันสิบหก ด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านหลังคนนั่งกันนะคะ ว่าจะถูกใจตอบโจทย์ลูกค้าขนาดไหนนะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องแล้วก็ด้านหลังที่เก็บของของคันนี้กันนะคะ ในส่วนของด้านหลังของคันนี้นะคะ จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ลูกค้ามาด้วยเลย สองฝั่งเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆ เอาไว้ใส่เอกสารได้เลย แล้วก็ที่เอิญแจ้งนะคะ คันนี้จะมีแอร์ติดข้างหลังมาให้ลูกค้าด้วย อีกสองตัว ถ้าลูกค้าไม่ใช้หรือว่าใช้ก็เปิดปิดได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังเลยนะ เบาะหนังสีครีม เดิมๆทั้งคันนะคะ มีช่องวางแก้วให้ลูกค้านะคะ หรือวางขวดน้ำได้เลย มีในส่วนของตัวไฟด้านหลังให้ลูกค้าด้วยนะ สำหรับคันนี้ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าวางของหรือวางกระเป๋าได้เลยนะ ภายในคันนี้ก็ถือว่า เรียบหรูมากๆเลยนะคะ กระจกออโต้ด้วย ออโต้รอบคันเลยสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าจะไปติดม่านเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ที่บังแดดให้ลูกค้ามาด้วยเลยนะสำหรับคันนี้ ถือว่าส่วนตัวสุดๆ แล้วก็ ดีมากๆเลย ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ มีระบบเลื่อนเก็บ ปิดเปิดให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหา Camry อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของ ที่เก็บของด้านหลังคันนี้กันนะคะ ในส่วนของที่เก็บของด้านหลังคันนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ ด้านหลังก็เป็นโครงสร้างเดิมๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ เพื่อการันตีนะคะว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวน็อตนะคะ เป็นน็อตเดิมๆไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน มีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้านหลังเลยนะคะคันนี้นะ พาชมในส่วนของ ที่เก็บอะไหล่ก็คือแม่แรงเครื่องมือตัวยางนะคะ คันนี้ก็ใหม่ๆอยู่เลยนะ เครื่องมือด้านในก็คือครบครันมากๆค่ะ มีที่เก็บยางอะไหล่มาให้ครบเลยนะคะ ให้ดูภายในของคันนี้กันนะคะ ตัวสีของคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ สีที่เก็บยางคันนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ทั้งคัน ตอบโจทย์มากเพราะว่าอันนี้ก็สะดวกตรงที่ถ้าเราปิดไม่ใช้งานก็ปิดเก็บได้เลยนะคะ ตรงนี้ หรือว่าถ้าเราจะใช้ ก็สามารถเอามาแขวนได้เลย ถือว่า ดีมากๆ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ พาชมห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ ว่าจะเดิมๆขนาดไหนนะ จะพาลูกค้าชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้กันเลยนะคะ Camry สอง ขอไข่ดอเด็กนะคะ เจ็ดสามสองสอง นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนค่ะ มีรอยแต้มสีตัวน็อตจากโรงงานเลยนะคะ ถือว่าคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะ ภายในคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอน ภายในคันนี้เดิมๆเลย ลูกค้าได้แบตใหม่มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ คันนี้ฝากระโปรงน็อตเป็นฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวน็อตเดิมๆเลยนะคันนี้นะ ในส่วนของคันนี้จะพิเศษตรงที่ ฝากระโปรงคันนี้นะคะ มากับโช้คที่เขาติดมาให้ลูกค้าเลยจากโรงงานนะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับตัวนี้นะ ห้องเครื่องคันนี้สวยๆน็อตเดิมๆเลยนะคะ คันนี้อ่าลูกค้าอาจจะตกใจว่าไม่มีฝาครอบท่อหรือเปล่านะคะ คันนี้เดี๋ยวจะหาฝาครอบท่อติดมาให้ลูกค้าด้วยเลยนะ ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ ภายในคันนี้ก็เดิมทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะชมส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักหาเอิญหรือว่าโทรมาสอบถามเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ แอดไลน์ผ่านเบอร์มือถือเบอร์นี้ได้เลยนะ หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะคะ แอดไลน์ผ่านเบอร์มือถือได้เลย เดิมทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Toyota Camry คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเซลล์เอิญผ่านเบอร์มือถือได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยค่ะ หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ย่านมีนบุรีเลย มีรถให้เลือกนะคะ มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะ บริษัทถือว่าใหญ่โตมากๆนะคะที่นี่นะ ลูกค้าออกกับเราไปนะคะ เช็คสภาพตัวรถจากศูนย์ได้ทุกคันเลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาได้เลย ผ่านเบอร์มือถือเอิญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ